เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะผม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราจะทำการเจ้า LIEBHERR นะครับผมหลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับผมเราจะ เจ้า LIEBHERR อ่าไปเอดันทำการดันเนี่ยดันไปเนี่ยดันขึ้นมาเนี่ยนะครับผมนะเราหลังจากที่เราเปิดตัวไปแล้วนะครับผมนะก็เอาเกาะขึ้นมานะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะเอา LIEBHERR ทำการตักทรายแล้วเอาไปส่งลูกค้ากันนะผมนะก็มันอาจจะลำบากลำบนนิดนึงแล้วกันนะผมนะ ลำบากชิบหายเลย เดี๋ยวอนาคตอาจจะไปเปลี่ยนเป็นฟิล์มดำนะทุกคนนะคันนี้นะครับนะอนาคตอนาคตนะกันนะผมไปเดี๋ยวลุยกันเลยครับผมดวนครับแบบสมจริงเลยแล้วกันนะผมเพื่อไปป้องพูดพร่ำทำเพลงเลยแล้วกันนะครับเพิ่ม ไปไปกันเลย ไปกันเลยไปกันเลย ไปกันเลยไปกันเลย อ๋อ โอ้ บ่อทรายแล้วเดี๋ยวผมทำทางขึ้นก่อนไอ้ทำทางให้รถยืนครับผมทำทางให้รถดำจอด คือรถมันเร็วมากนะรถมันขับดีมากครับผมเร็วแล้วก็นิ่มมากนะครับทุกคน ปื้ดูอ่ะโอ้โหแต่มันเทดินช้าไปหน่อยนะครับไม่ไม่ไม่ชอบนะครับผม ดูแคทเลยเทดินเร็วมากครับ อันนี้ทำทำที่ยืนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะผมจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ไม่ไม่ใช่ทำที่ยืนดิทำที่จอดรถดำเออทำที่จอดรถดำ คือมีความสามารถพิเศษครับรถคันนี้มันสามารถแบบว่า ใช้จิ้มลงดินก็เขาบุกี้ครับทุกคนนะเออผมก็งงเหมือนกัน โอ้ผมนึกว่าจะมันจะอันนี้ง่าย จะให้ดีนั่งแท่นครับทุกคนครับนั่งแท่นจะดีมากเลย ขึ้นไหวไหมเนี่ยลูกพี่ฮะ ขึ้นไหวบ่เนี่ย โอ้แรงจัดเลยอ่ะ เฮ้ย อ่าถ้าขึ้นอ่าถ้าขึ้นกองดินแบบนี้คืออย่าหันหลังนะทุกคน ไม่ต้องหันหลังครับดีสุดนะครับผม แล้วมันเทไม่ได้อ่ะ อ๋อทำไมมันเทไม่ได้อ่ะมันสูงเกินแล้วอ๋อมันสูงเกินแล้ว โอเค เออ เวลาขึ้นนี่อย่าหันหลังนะครับก็อย่างที่ว่านะ เพราะว่าถ้าหันหลังเราจะเสียจังหวะนะครับผมคือเดินขึ้นไปเลยรถตัวเดินมันแรงอยู่แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวให้เจ้ารถดำถอยมาตรงนี้ นี่ ปื้อเดี๋ยวเราไปเอารถดำมาแล้วกันนะผมก็รถดำก็จอดตรงนี้นะครับผมเอ้ยตรงนี้ตรงนี้โอเค ปื้อเราปลดล็อกไปเลยนะครับผม แล้วทำไมเที่ยวแรกมันขึ้นได้วะ ทำไมเที่ยวแรกมันขึ้นได้หรือหรือมันขึ้นไม่ได้อยู่แล้ววะ เออขึ้นไม่ได้ดิคันสีฟ้าดิขึ้นได้เนาะคันนี้มันขึ้นไม่ได้นะครับ โอ้ฟู ฟู โอเคแค่นี้น่าจะได้อยู่มั้งพี่ เราไม่ต้องดับเครื่องครับเพราะว่าเสียงเครื่องมันดีอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวเร่งเครื่องก่อน เดี๋ยวผมตักทรายให้รถดำนะครับผม ตักทรายให้รถดำแล้วกันนะครับผม ตักทรายหน่อยละกันนะครับผม อุ้ยมันขับดีมากเลยรถคันนี้ เนี่ยครับก็อย่างว่ามีความสามารถความสามารถพิเศษนะทุกคน เพราะว่ามันสามารถเอ่อที่จะแบบจิ้มลงแบบนี้ดินเขาบุกกีได้เลยครับคือเราไม่ต้องตักให้เสียเวลาเลยนะผม คือแบบเร็วมากครับคือมันมีมันมีเครื่องดูดนะทุกคนมันมีเครื่องดูดทรายนะครับ เครื่องดูดทรายติดอยู่บุกกีนะครับนะเครื่องดูดดินน่ะติดอยู่บุกกีครับแค่เราจิ้มตรงครับ ปุ๊บนี่เห็นไหมทรายดูดเข้าไปในบุกกีทันทีเลย คือเครื่องดูดนี่แรงมหาศาลมากครับดูเดี๋ยว โอ้โห สุดยอดมากเลยอะ แหม นั่งแท่นนี่มันตักเร็วมากเลยเนาะ นั่งแท่นได้ตักอย่างเร็วเลย โอ้ ตักเร็วจัดอ่ะโอ้โหดูดูดูเวลาลงดิ ดูกูจะตกอยู่แล้วเนี่ย กูจะตกอยู่แล้วใจเย็นเย็น นั่นไงเรียบร้อยแล้วไง เรียบร้อยแล้วไง โอ้ยหนอ เฮ้ยตัวเดินนี่มันฟรีอีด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 เดี๋ยวนะทุกคนดูดิ แอบ จุดจวดแล้วดูนะครับจุดจวดครับ โหดูตัวเดินดิ โอ้โหมึงปั่นอะไรวะเนี่ย พี่เอ๋ย โอเคเทไปครับผมนะเทไป คือ คือเดี๋ยวผมจะขับนิ่มๆละอ่า แมบนี่คือสามารถเราสามารถดูตรงนี้ได้เลยนะเนี่ย ขับนิ่มๆแล้วขับนิ่มๆแล้ว เออนี่นะพอดีเป๊ะนะครับผม ปึ๊บนี่ โอ้โหกูก็จะขับนิ่มๆแล้วนะมึงจะดึงรถทำไมเนี่ย เดี๋ยวถ้ามันดึงรถเราก็ดันคืนดิทุกคนจะยากอะไรเนาะ ดึงรถเราก็ดันคืนดินี่ไงดันไม่ได้อีกเอา บูมสุดอีกเอา ช่างมันไม่เป็นไร ชอบสวิงเลยอ่ะ แมบ วิโดนรถ ไอ้มันขับดีจริงนะทุกคนรถคันนี้ ขับดีมาก ดูอ่ะ เร็วจัดเลยอ่ะ ดีกว่าเอาเทียบกับฮีโร่แม็กอะดีกว่าหลายเท่าเลยครับ หลายเท่ามากนะครับทุกคน เออ หลายเท่ามากจริง ดีกว่าเยอะเลยอ่ะ แบบเยอะแบบเยอะเลย กินขาดเลยอ่ะ นั่งแทนแบบนี้ตักโคตรเร็วอ่ะ โอ้ ไหวไหมเนี่ย โอ้ งานแบบนี้ต้องเอาแบบอ่าพวกอ่าแคทดูซานมาครับทุกคน มันจะได้ไม่ต้อง อ่ามาติดอันนี้แบบนี้ มันต้องตักด้านข้างอ่ะ ตักด้านข้างอ่ะ เนี่ยมันต้องตักด้านข้างแล้วโกยมาฝั่งหนึ่งอ่ะมัน มันถึงจะ รถมันถึงจะไม่ไม่กระดกนะครับ มันจะเต็มยังวะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย ตักไปเรื่อยๆครับทุกคนครับปุกกี้มันเล็กครับ โอ้ก็ว่าอยู่มันตักได้ทีละสองพัน โอ้ใกล้เต็มแล้วมันตักได้ทีละสองพันครับก็ว่าอยู่มันนานจัง เออนานที่มากเลย แต่มันเร็วเพราะนั่งแท่นเนี่ยถ้าถ้าไม่นั่งแท่นแล้วตักแบบตักแบบสวิงเงี้ยเนี่ยมาตักตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ตักแบบอย่างเงี้ยปุ๊บ ตักอย่างงี้ปุ๊บแล้วสวิงมาอย่างเงี้ย ปุ๊บอย่างเงี้ย น่าจะนานครับผมนะ นานพอสมควรเลยแหละอันนี้มันนั่งแท่นแล้วก็ตักแบบนี้เร็ว นะจะเร็วเฮ้ยอ๋อว่าอยู่ต้องกดตัว X เพื่อไม่ให้มันไอ้นี่เด้ง ลืมโง่อยู่ตั้งนานเนี่ยไม่มีเด้งแล้วทีนี้หรือเปล่าวะ หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเต็มแล้วเต็มแล้วโอเค เดี๋ยวจะตีหลังมาตรงนี้นะลูกพี่นะ โอเคครับผม จากนั้นเราก็นอนรอได้เลยครับทุกคนครับนะนอนรอได้เลยเดี๋ยวผมไปเท ไปเทเอ่อให้ลูกค้าก่อน ไหวบ่เนี่ย ไม่ไหวว่ะทุกคน ไม่ไหวว่ะ กูจะได้ไปเทไหมพี่เอ้ย แล้วกูมีแมคโครไว้ทำไมวะเนี่ย ผมมีแมคโครไว้ทำไมวะเนี่ย โอ้ไม่ไม่แมคโครเขาต้องดูเชิงก่อนนะผมถ้ามันไม่ไม่ไหวก็ ก็ นี่ก็ดันเลยนะครับผม ไม่ต้องให้ดิ้นมากครับไม่ต้องให้ดิ้นมาก ดันเลย ดันยังไงวะเนี่ย เอ้าทำไมมันดันไม่ได้วะเนี่ย ทำไมมันดันไม่ได้วะเนี่ย เออเอานี่ไงเนี่ย ต้องเดินช่วยเลยนี่หว่า กูเดินถูกปะเนี่ยนี่เดินผิดอีก ไหวปะเนาะ ผมอยากไปเทดินแล้วเนี่ย ไม่ไหวทางทางมันไม่เรียบครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำทางใหม่ครับ ทางมันไม่เรียบเดี๋ยวเราลงลงไปดึงข้างล่างเลย ทางมันไม่เรียบเอออย่าชนนะอย่าชนนะ ทางมันไม่เรียบเลยครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไปเทก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปทำทางใหม่ โอ้ต้องโยนทรายออกไปเลยครับผม <coughs> เออยกล้อครับผมเนี่ยยกล้อแล้วก็ให้มันเดินไปเลย เออ โอ้โห มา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 พี่นะ เดินด้านข้างไม่ได้เหรอ โอ้ยตายเถอะทุกคน โอ้ยเดี๋ยวรถมันไม่แรงครับรถคันนี้คันสีฟ้าแรงนะครับ แล้วรถหนักด้วยดิประเด็น มาเถอะรถหนักก็มาเถอะนะ มีแมคโครอยู่กลัวอะไรวะ อุ้ย มาโอ้โหมึงไม่ขยับเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวผมโยกหน้ายกหน้ามาเนี่ย เออใจเย็นๆยกหน้ามาเลยครับผม เกาะมาเลย เออมาแล้ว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 โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวล้อมันขวางล้อมันขวาง ปิดล้อคืนก่อนโอเค โอ้ เล่นสองคนได้ดีมากเลย สถานการณ์แบบนี้นะผมช่วยกันนะ แม มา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  มานี่ถอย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  มานี่มานี่โอ้ยควบอย่าควบอย่าควบดิ ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงมีแรงไหมเนี่ยพี่ มึงมีแรงบ้างไหมเนี่ยผมถามจริง โอ้ รถดำก็ไม่มีแรงรถแมคโครก็ไม่มีแรง ตายแล้วทีนี้ เออ เอาถอยหลังเอาถอยได้มึงเดินหน้าเดินไม่ได้ เอาตายติดเขาก็เขาอยู่กับที่ ถอยหลังเอาถอยได้เดินหน้าถอยเดินไม่ได้อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นโกเบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สักหน่อยเป็นโกเบแน่นอนเลย ต้องตักทรายออกอ่ะทุกคน นะตักออกให้ก็ได้ทรายมา โอ้แล้วมึงเทช้ามากเลย รถพังหมดอ่ะอยู่ผมอ่ะไม่มีทางดีหรอก รถพังหมด แมบ ยวดครับผม นะไม่ได้ไปไหนกันหรอกวันนี้ มาไหมนี่ เอาเหี้ยเออเรากูไปขึ้นรถอันนี้ทำไมอ่ะ มึงมานี่ โมโหแล้วนะโมโหแล้วนะ โอ้โหไม่มาเลยอ่ะลูกพี่เอ้ย โอ้โหเหี้ย ยากมากครับผม ยากจริงยากจังครับทุกคนครับ เออ ยังยากเลยอ่ะ เฮ้ยยากมากครับทุกคนยากมากครับ ผมแทบจะท้อแล้วนะเนี่ย มึงไม่ไปให้ทีเลยได้คลิปหน้าโกเบ จัดเลย คลิปนี้ พอแล้วครับผมนะ ลาไปก่อนครับผม โอ้ไม่ไหวไม่ขึ้นเลยคลิปหน้าโกเบครับทุกคน โกเบมาอะไรคลิปหน้า ไม่ไหวไม่ขึ้นเลย ไอ้บ้าเลยมันขึ้นยากที่หมาย ดูอ่ะ เฮ้ยขยับแล้วโอ้โห บทจะขึ้นมันก็ขึ้นง่ายๆ อะไรครับเนี่ยโอ้โห สงสัยกลัวโกเบอ๋อ สงสัยกลัวโกเบครับผม ก็คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคนเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยวิ่งกันมันนานเกินไปนะครับ นะ นานเกินไปนะผม โอ้โหมันกลัวสงสัยกลัวโกเบครับผม กลัวโกเบแน่นอนเลยเลยโอ้โหแม่งขึ้นอย่างยากอ่ะโอ้หลอดพังหมดแล้วมั้งไม่หมดไม่หมดโอเคครับผม โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ